สวัสดีครับวันนี้พามาชมน้ำตกไทรโยคน้อย ที่อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี มาดูน้ำตก ที่สวยงาม ที่กำเนิดมาจากน้ำผุด จากภูเขาไหลมารวมเป็นลำธารเล็กๆตกลงมา ทางผาหินปูนที่มีความสูง ไม่มากนัก ก็จะประมาณสามสิบเมตร มีน้ำแผ่กระจายไปตามพื้นหิน ที่ลาดเอียง ภายใต้ร่มเงาของพันไม้ น้อยใหญ่หลาย ชนิด ครับ การเดินทางมาน้ำตกก็สะดวก เพราะอยู่ติดกับถนน สายกาญจนบุรีทองผาภูมิ มีระยะทางเพียงหกสิบห้ากิโลเมตรจากจังหวัดกาญจนบุรี เรา ไปชมกันนะครับ นี่ถึงแล้วครับน้ำตก ไทรโยคน้อย นักท่องเที่ยวก็กำลังทยอยกันมานะครับ ดูความสวยงามดูธรรมชาติ ที่ร่มรื่น ของ อุทยานแห่งชาติ ไทรโยค นะครับน้ำตก มีทางขึ้นบันไดขึ้นไปด้วย ครับ เป็นน้ำตกที่ไม่ใหญ่มากนัก มีความสูงชั้นเดียวนะครับ
ไม่รู้ดิพี่ เห็นหน้าที่ตัวหลังเห็นมาที่หน้าตัวหลัง
ครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ